สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้เราก็ได้นำคอมเมนต์ของชาวต่างชาติ หลังจากได้ชมคลิปการเดินเที่ยวช้อปและชิมขนมไทยหลากหลายชนิด ที่ตลาดนัดสัมมกรเขตสะพานสูงกรุงเทพของช่อง Hot thaikitchen ซึ่งตลาดดังกล่าวก็จะเปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ และถ้าหากเพื่อนๆต้องการรับชมคลิปดังกล่าวนะคะ ก็สามารถคลิกได้ที่ลิงก์ที่เราแปะไว้ด้านล่างของคลิปนี้เลยนะคะ จากคลิปดังกล่าวก็มีชาวต่างชาติให้ความสนใจและมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้มากมาย เราจึงได้แปลและรวบรวมมาฝากเพื่อนๆกัน แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะสำหรับชาวต่างชาติท่านแรกได้มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ฉันชอบวิดีโอนี้มาก ฉันชอบข้าวเหนียวทุกอย่าง อยากให้คุณแนะนำการทำขนมข้าวเหนียวมะพร้าวถั่วดำ มันดูน่าอร่อยมาก และมันทำให้ฉันทึ่ง คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ โปรดทำทัวร์ผลไม้ในประเทศไทยด้วย ผลไม้ที่น่าตื่นตาตื่นใจที่เราไม่มีในสหรัฐอเมริกา ฉันรักผลไม้เมืองร้อนทั้งหมดที่นั่น และคอมเมนต์ต่อมานะคะ นอกจากข้าวเหนียวมะม่วง ขนมไทยที่ฉันชอบคือตะโก้ ขอบคุณที่แสดงให้เราเห็นขนมแสนอร่อยเหล่านี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ โรตีสายไหมเป็นขนมหวานที่ฉันชอบ ฉันรู้สึกว่าคนในโลกตะวันตกไม่ค่อยรู้จักโรตีสายไหม และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ฉันชอบไอศกรีมกะทิและข้าวเหนียว ฉันชอบที่จะลองสิ่งเหล่านี้ทั้งหมด ฉันชอบดูตลาด ฉันหวังว่าในเท็กซัสจะมีตลาดแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมานะคะ ขนมไทยที่ฉันชอบคือขนมเทียน ไอศกรีมกะทิโบราณ ใส่ขนุนฝอยๆอยู่ด้านบน และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ทำให้ฉันอยากกินมะพร้าวอ่อน ฉันมาจากเวียดนาม
ซึ่งอาหาร
ของเรามีความคล้ายคลึงกับของประเทศไทย และมีอาหารไทยค่อนข้างมากด้วยในเวียดนาม แต่ตอนนี้ฉันอยู่ที่ออสเตรเลีย ซึ่งเป็นช่วงที่ฉันไม่ได้ทานอาหารพวกนี้เลย แต่เมื่อฉันเห็นวิดีโอนี้ทำให้ฉันต้องการทานพวกเขา และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันมีความสุขและสนุกสุดเหวี่ยงที่ได้เห็นสิ่งนี้ ขอขอบคุณ คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ฉันชอบลูกชุบ การเคลือบเยลลี่เล็กๆเหล่านั้นที่มีการปั้นถั่วเขียว มีรูปร่างเป็นผักและผลไม้เล็กๆ และทาด้วยสี ฉันไม่เคยพบวิดีโอเกี่ยวกับวิธีการทำ คุณช่วยทำหน่อยได้ไหม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันสนใจขนมทองหยอดมาโดยตลอด ตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กในประเทศไทย ฉันอยากให้คุณทำวิดีโอวิธีการทำจริงๆ ฉันอยากจะลองทำมัน และจะลองทำสักวันเมื่อฉันไปที่ประเทศไทย ขอขอบคุณ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันชอบของหวานเมื่อมาเมืองไทย โดยเฉพาะกล้วยย่าง ฉันไม่สามารถหยุดทานได้ ของหวานพวกนี้ดูน่าอร่อย
แปลว่า
หลายๆ อย่างมีผลิตภัณฑ์จากสัตว์ ฉันจะชอบมันมาก ถ้าคุณสามารถทำวิดีโอที่เน้นตัวเลือกอาหารมังสวิรัติบางอย่างได้ เนื่องจากฉันต้องข้ามไป 2-3 อย่าง เพราะฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับส่วนผสม คุณจะช่วยเหลือผู้คนมากมาย ไม่ใช่แค่ฉัน ขอให้สนุก ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะกลับมาเมืองไทย และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ช่วยทำวิดีโอข้าวเหนียวสังขยามะพร้าวได้ไหมคะ ฉันอยากรู้วิธีการทำสิ่งนั้นเสมอ หลังจากที่ฉันเดินทางมาประเทศไทย มันดีมาก คอมเมนต์ต่อมานะคะ ที่นี่ในอินโดนีเซีย คุณทำให้ฉันอยากไปตลาดที่กรุงเทพ ฉันอยากสัมผัสได้ถึงรสชาติจริงๆของมัน หวังว่าฉันจะได้กลับมาอีกครั้ง และลองของหวานที่นั่นทั้งหมด ขอบคุณสำหรับวิดีโอของคุณ และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ความทรงจำที่ดี วันหนึ่งฉันจะพาลูกไปเที่ยว Amazing Thailand และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ว้าว ฉันกำลังมองหาสูตรปอเปี๊ยะที่ดี และเห็นบล็อกของคุณเกี่ยวกับขนมประเภทต่างๆในประเทศไทย น่าสนใจมาก อยากลองกินดู ตอนนี้ฉันกำลังวางแผนจะไปร้านไทยทันทีที่พวกเขาเปิด และใส่ใจกับของหวาน ซึ่งปกติฉันไม่ทำมัน และหาอาหารที่คุณแสดงให้เราเห็นทั้งหมด คอมเมนต์ต่อมานะคะ มันดูน่าอร่อยมาก ของหวานเหล่านั้นดูดีมาก ขอบคุณสำหรับการแบ่งปันกับเรา และคอมเมนต์ต่อมานะคะ วิดีโอยอดเยี่ยม ขนมไทยที่ฉันชอบคือบัวลอย มันเหมือนหนอนสีเขียว มันแหวกว่ายในซอสหวานแสนอร่อย
ซอส
และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ฉันชอบขนมครกใส่ข้าวโพดหรือเผือก และข้าวเหนียวมะม่วงเมื่อฉันมาเมืองไทย คอมเมนต์ต่อมานะคะสำหรับอาหารไทย สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับฉัน การเรียนรู้ของหวานเหล่านี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก คุณทำให้มันสนุกสนานมาก ขอบคุณ คอมเมนต์ต่อมานะคะ วิดีโอที่น่าสนใจและให้ข้อมูลของหวานที่ฉันชอบคือลูกชุบ ไม่แน่ใจว่าฉันสะกดถูกหรือเปล่า และก็ยังมีหลายอย่างที่ฉันต้องการในตลาดของไทย พวกเขามีมะม่วง ลิ้นจี่ และผลไม้อื่นๆที่ฉันชอบ แต่ฉันไม่รู้จักชื่อ และคอมเมนต์ต่อมานะคะ พระเจ้าช่วยสวรรค์ของอาหาร ถ้าฉันอยู่ที่นั่น ฉันจะลองทานขนมพวกนั้นทุกโต๊ะ พวกเขาจะต้องเข็นศพฉันออกไปจากที่นั่นแน่นอน คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ จากวิดีโอเกี่ยวกับขนมไทยที่ฉันได้ดูมากมาย พูดได้เลยว่าคนไทยชอบมะพร้าวและกล้วย ฉันเป็นคนเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันชอบโรตีสายไหม ขนมไทยที่ดีที่สุดที่ฉันเคยทาน คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ โรตีสายไหมเป็นที่ชื่นชอบตลอดเวลาของฉัน ความทรงจำในวัยเด็ก ฉันชอบทันที คอมเมนต์ต่อมานะคะ โอ้พระเจ้า คุณเป็นเหมือนฉันตอนที่ฉันไปตลาดที่เอเชีย ฉันไปที่ร้านขนมทั้งหมด และซื้อมันทั้งหมด ฉันชอบขนมเอเชียมากกว่าขนมสไตล์ตะวันตก ส่วนใหญ่เพราะมีเจลลี่ ผลไม้และมะพร้าวแน่นอน มันอร่อยมาก และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันชอบวิดีโอของคุณมากๆเลย ฉันสงสัยว่าคุณเรียกขนมชนิดหนึ่ง ที่ทำจากแป้งข้าวเหนียว ห่อไส้มะพร้าวหวานฝอยๆ ลูกกลมๆ ขนาดเท่าไข่นกกระทา แล้วปิดทับด้วยมะพร้าวอ่อนหั่นฝอย บางครั้งทำสีต่างๆ และส่วนแป้งไม่ได้หวาน แต่หวานจากส่วนในไส้เท่านั้น มันเรียกว่าขนมอะไร ขอบคุณ ในส่วนคำถามนี้นะคะ แอดมินคิดว่าน่าจะหมายถึงขนมต้มนะคะ ค่ะ และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ฉันชอบวิดีโอของคุณมาก ฉันเป็นคนเม็กซิกัน และมันก็แปลกสำหรับฉันด้วยที่คุณใช้ถั่วเป็นส่วนผสมในการทำของหวาน และคอมเมนต์ต่อมานะคะ ฉันชอบขนมไทยค่ะ ถ้าไม่หวานมาก ฉันกินได้ทั้งวัน คอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ ขนมไทยที่ฉันชอบคือกล้วยบวชชี มันคือกล้วยในกะทิอร่อยมาก และคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านต่อมานะคะ วิดีโอนี้ทำให้ฉันชอบขนมไทยมากขึ้น ฉันดูอยู่ที่ยุโรป แต่ฉันเป็นลูกครึ่งเอเชีย เมื่อฉันพูดกับพวกเขาเป็นภาษาไทย คนส่วนใหญ่อยากถ่ายรูปกับฉัน บางครั้งก็แปลกจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่าและคอมเมนต์ของชาวต่างชาติท่านสุดท้ายนะคะ ได้มาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ผมอยากจะลองของหวานทั้งหมดที่นั่น ดูน่าอร่อย ค่ะ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่มาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ หลังจากเห็นขนมหวานของประเทศไทย ที่เราได้แปลและเรียบเรียงมาฝากเพื่อนๆกัน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ